สวัสดีครับผมพบกับผมนะครับแม็กกีต้าร์นะครับวันนี้นะครับอ่าเมื่อนี้นะครับผมกสิมาแนะนำนะครับการโซโล่เพลงในคอร์ดนะครับในกลุ่มคอร์ดไมเนอร์นะครับอ่ามาโซโล่เพลงในคอร์ดไมเนอร์กันแล้วกันนะครับอ่ายกตัวอย่างนะครับผมจะยกตัวอย่างในคอร์ด C minor กันแล้วกันนะครับ อ่า อ่าการโซโล่ในกลุ่มคอร์ดของไมเนอร์นะครับสมมุติว่าเพลงที่เฮาสิโซโล่นะครับมันเล่นในคอร์ด C minor นะครับเฮาก็สิมาบอกนะครับมานี่ว่ามันสิโซโล่อยู่หม่องใดแน่ตำแหน่งใดแน่นะครับ การไล่หาเสียงนะครับโซโล่ในคอร์ดไมเนอร์นะครับก็เช่นเคยครับก็ไล่คือกันนะครับกับสเกลหมอลำนะครับที่สอนลงไปนะครับเป็นสเกล pentatonic การไล่สเกลหาเสียงกับประมาณ อ่าก็ไล่หาเสียงนะครับว่าลูกโซโล่มันอยู่หม่องใดนะครับไล่หาเสียงตามสเกล pentatonic หรือว่าสเกลหมอลำที่สอนคลิปลงไปนะครับประมาณนี้นะครับ อ่า ผมสิคิดลูกโซโล่ขึ้นมานะครับสมมติว่ามันเป็นเพลงในกลุ่มคอร์ดของ C minor นะครับอ่าก็จะเป็นประมาณ อ่าก็สิเป็นประมาณนี้นะครับลูกโซโล่นะครับ ครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับการมาแนะนำอ่าการโซโล่เพลงในคอร์ดไมเนอร์นะครับหวังว่าทุกคนคงเข้าใจนะครับในคลิปนี้นะครับผมอ่าหวังว่าสิมีประโยชน์สำหรับคนที่ยังบ่ได้ฮู้กันแล้วกันนะครับผมหวังว่าสิอ่ามีประโยชน์แล้วก็เอานำไปต่อยอดนะครับฝึกเป็นลูกโซโล่ของเพลงต่างๆนะครับที่ท่านอยากสิแกะนะครับผมหวังว่าสิมีประโยชน์นะครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับผมแม็กกีต้าร์ก็คงสิมีแค่นี้นะครับถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามช่องแม็กกีต้าร์น้ำแน่ก็แล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วก็คลิปต่างๆที่อยู่ในช่องน้ำแน่กันแล้วกันนะครับมื้อนี้ผมแม็กกีต้าร์ก็คงต้องลาไปก่อนไว้พบกันคลิปหน้าว่าสิมาลงคลิปเกี่ยวกับอีหยังก็ฝากกดติดตามน้ำแน่กันแล้วกันมื้อนี้ต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ